สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับสำหรับบทนี้ นะครับเป็นบทใน เรื่องของแมทริกซ์นะครับเรื่องตรงนี้ที่เราจะดูกันนะครับก็คือเป็นเรื่องของการแก้ระบบสมการนะครับโดยใช้แมทริกซ์เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะครับซึ่งระบบสมการตัวนี้ที่เราจะแก้เนี่ยแมทริกซ์ที่เราจะใช้นะครับเราจะไม่ใช้กฎของคราเมอร์แล้วแต่เราจะใช้เทคนิคการดำเนินการตามแถวตามหลักนะครับในแมทริกซ์แต่งเติมนักเรียนต้องรู้จักแมทริกซ์แต่งเติมก่อนว่าเป็นยังไงนักเรียนครับระบบสมการนะครับมีอยู่สามสมการด้วยกันสมการที่หนึ่ง สอง สามเรียงตัวแปรฮะเรียงตัวแปรให้เหมือนกัน x ขึ้นก่อนตามด้วย y แล้วก็จบท้ายด้วย z นะฮะที่ไม่เห็น z ตรงนี้ก็คือ ศูนย์ z นั่นเอง นะครับนักเรียนครับนักเรียนเอาสัมประสิทธิ์ทั้งหมดนะครับเอาสัมประสิทธิ์ทั้งหมด ไปเขียนในแมทริกซ์ครับแล้วประกอบร่างด้วยผลลัพธ์นะฮะผลลัพธ์ให้มันเป็นแมทริกซ์เดียวกันนะครับหรือพูดง่ายๆว่าเอาแมทริกซ์สัมประสิทธิ์มารวมร่างกับแมทริกซ์ผลลัพธ์นะครับนักเรียนจะได้เป็นแมทริกซ์แบบนี้ขึ้นมาครับซึ่งนี่เรียกว่าแมทริกซ์แต่งเติมง่ายๆฮะสัมประสิทธิ์มาเขียนเรียงฮะ ลบหนึ่ง สาม ศูนย์ลบหนึ่ง สาม ศูนย์แล้วก็สองลบห้าแล้วก็ห้าเอามาเขียนเรียงครับตบท้ายด้วยจุลภาคตามด้วยแมทริกซ์ที่เป็นแมทริกซ์ผลลัพธ์เก้า สี่แล้วก็สิบเจ็ดนะครับทีนี้ครับตัวนี้ก็คือระบบสมการข้างบนนะครับนักเรียนสามารถแปลงไปแปลงมาได้อันนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย บวกห้านะครับบวก ห้า แซด เท่ากับสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็ลบ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับบวก สาม วาย นะครับบวก ศูนย์ แซด เท่ากับลบสี่นะครับนักเรียนสามารถแปลงไปแปลงมาได้เสมอนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ระบบสมการการดำเนินการตามแถวตามหลักเข้ามาช่วยในการแก้ระบบสมการตรงนี้ ครูมีจุด จุดประสงค์นะครับครูมีเป้าหมายก็คือว่าครูต้องทำให้แนวเส้นทแยงมุมหลัก นะครับแนวเส้นทแยงมุมหลักเป็นเลขหนึ่งให้หมดให้ได้ นะครับโดยดำเนินการไปทีละหลักครับหลักแรกหลักสองหลักสามก่อนทำไอ้นี่ให้เป็นเลขหนึ่งให้ได้ พอตรงนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วอันนี้อันนี้ ในหลักหนึ่ง ต้องกลายเป็นเลขศูนย์ให้ได้โดยใช้การดำเนินการนำแถวช่วยในการทำพอเสร็จหลักหนึ่งก็ไปทำหลักสองไอ้นี่ต้องเป็นเลขหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับพอมันเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ดำเนินการทำให้ข้างล่างนะครับเป็นศูนย์ให้ได้นะครับสุดท้ายก็ทำให้นี่เป็นเลขหนึ่งหรือไม่ต้องทำยังได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่หลักๆครับก็คือว่าข้างล่างแนวเส้น หรือข้างบนแนวเส้นก็ได้นะครับแต่ครูจะเริ่มที่ข้างล่างก่อนข้างล่างแนวเส้นต้องเป็นเลขศูนย์ครับตรงแนวเส้นต้องเป็นเลขหนึ่งให้ได้ นะครับนี่คือหลักในการทำเหมือนกับการที่เราหา invert นะครับหา invert เลยเหมือนกันเลยนะครับใช้การดำเนินการเดียวกันนักเรียนครับตรงนี้เป็นเลขหนึ่งเรียบร้อยแล้วหลักที่หนึ่งดูไปทีละหลักนะครับแต่นี่กับนี่ไม่เป็นเลขศูนย์ทีเราจะดำเนินการนักเรียนครับแถวนี้เป็นแถวที่เป็นหลักในการเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนแถวที่สอง อาร์ สอง ขึ้นก่อนเหมือนเดิม นะครับ อาร์ สอง ขึ้นก่อน ทำยังไง อะไรที่เป็นเลขที่คูณกับแถวที่หนึ่งก็คือคูณกับหนึ่งแล้วบวกกันนี่ถึงจะเท่ากับศูนย์ซึ่งก็คือเลขเลขหนึ่งนั่นเองนักเรียนเลขหนึ่งคูณแถวที่หนึ่งบวกแถวที่สองแล้วจะเท่ากับศูนย์นักเรียนก็เขียนการดำเนินการ หนึ่งคูณนี่บวกนี่นักเรียนก็ดำเนินการเลยหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งบวกลบหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณนี่ได้ลบสองบวกนี่ได้หนึ่ง หนึ่งคูณนี่ได้สามบวกศูนย์ได้สาม หนึ่งคูณนี้ได้เก้านะครับบวกลบสี่นะครับก็ได้เป็นห้า นะครับเสร็จแล้วฮะเรียบร้อยตรงนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว แต่แถวที่สามยังที นักเรียนใช้แถวที่หนึ่งเป็นหลักในการเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ แถวที่สามจะเปลี่ยนถามตัวเองอะไรคูณนี้แล้วบวกนี้ถึงจะเท่ากับศูนย์ซึ่งมันก็มีเลขเดียวครับซึ่งก็คือเลขลบสองนั่นเอง นะครับลบสองคูณนี้บวกนี้ลบสองคูณหนึ่งบวกสองได้ศูนย์ลบสองคูณลบสองได้สี่บวกลบห้าได้ลบหนึ่งลบสองคูณสามได้หกบวกห้านะครับ ลบสองคูณสามนะครับลบสองคูณสามได้ลบหกบวกห้าได้ลบหนึ่งนะฮะลบสองคูณเก้าได้ลบสิบแปดบวกสิบเจ็ดได้ลบหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับขณะนี้นะฮะข้างล่างหนึ่งนะครับในหลักที่หนึ่งเนี่ยข้างล่างเลขหนึ่งเนี่ยเป็นศูนย์หมดแล้วทีนี้ดูถัดไปหลักที่สองเออมันเป็นหนึ่งแล้วมันสบายแล้วตรงนี้เป็นหนึ่งไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องเอาอะไรไปคูณแล้วนะครับเพราะมันเป็นหนึ่งอยู่แล้วจัดการครับทำให้ข้างล่างตรงนี้เป็นศูนย์ให้ได้ โดยใช้แถวนี้แหละครับแถวที่สองเนี่ยเป็นหลักในการเปลี่ยนนะครับหนูจะเปลี่ยนแถวที่สาม อาร์ สาม ขึ้นก่อนโดยแถวที่สองเป็นหลักถามตัวเองครับอะไรคูณกับหนึ่งแล้วบวกกับลบหนึ่งถึงจะได้กับศูนย์ซึ่งก็คือเลขเดียวนะก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง หนึ่งคูณนี้บวกนี้หนึ่งคูณศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งบวกลบหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณสามได้สามบวกลบหนึ่งได้สองนะครับหนึ่งคูณห้า ห้าบวกลบหนึ่งได้สี่นะครับนักเรียนเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว สังเกตครับจริงๆเราจะทำตรงนี้ให้เป็นหนึ่งก็ได้หรือไม่ต้องทำก็ได้แล้วแต่เรานะครับทำหรือไม่ทำก็เหมือนกันเพราะว่าพอถึงตรงนี้ข้างล่างแนวเส้นเป็นศูนย์หมดแล้วอย่างนี้นักเรียนแปลงตัวนี้กลับไปเป็นสมการเชิงเส้นได้เลย สมการเชิงเส้นมีสามสมการครับระบบสมการนะครับโทษทีระบบสมการนะครับมีสามสมการด้วยกันนะครับมีอะไรฮะสมการแรก x ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ ลบ สอง วาย บวก สาม แซด เท่ากับเก้าตัวแรก ตัวที่สองครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะฮะบวก หนึ่ง วาย นะ หนึ่ง วาย นะครับแล้วบวกกับ สาม แซด นะครับเท่ากับห้านะครับสุดท้ายฮะ มันมีแค่ สอง z อย่างเดียวฮะ เพราะทั้ง x ทั้ง y ฮะ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย ไม่ต้องเขียนนะฮะ สอง z นะครับ เท่ากับสี่นะครับ พอนักเรียนได้ระบบสมการตรงนี้มา นักเรียนจะเห็นว่าเบอร์นี้ สมการที่สามมัน z เดียวเท่ากับสอง นักเรียนก็เอาสองตรงนี้ไปแทนในสมการที่สองนักเรียนฮะ เพราะถ้าตรงนี้เป็นสอง z เป็นสองนะ อันนี้เป็นสอง สาม สอง หก เอาไปลบ เห็นไหมแทน z เท่ากับสองนะครับ ในสมการที่สอง หก เอาไปลบ ก็เหลือลบหนึ่ง ทีนี้หนูได้แล้ว หนูได้ y นะครับ หนูได้ y ตัวหนึ่งนะ หนูได้ z หนูขาดตัว หนูขาด x หนูก็ทั้ง y ทั้ง z ที่หนูได้นี่แหละ ไปแทนในสมการที่หนึ่งนะครับ ทั้งสองไปแทนในสมการที่หนึ่งก็ได้เป็น x ลบสอง ลบสอง คูณ y ซึ่งก็คือลบหนึ่ง บวกกับสามคูณ z z คือสอง สามคูณสองนะครับ ก็แก้สมการตรงนี้ได้ x เท่ากับหนึ่ง นั่นเลยก็จะได้ค่า x ค่า y ค่า z ขึ้นมาทันทีเลย คือการดำเนินการตามแถวตามหลักเนี่ยสรุปนะครับ มันจะทำให้ภาพของระบบสมการที่เราต้องแก้เนี่ยมันดูง่ายขึ้นนะครับ ดูง่ายขึ้น คือพอทำมาแล้วจุดมุ่งหมายนะฮะ แนวเส้นนะครับ แนวเส้นเราควรจะทำให้เป็นเลขหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดเลขหนึ่งสองตัวครับ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่งด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครูไม่เป็นเลขหนึ่งครูเป็นเลขสอง มันก็แปลงปุ๊บ สามารถแก้ระบบสมการได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ แนวเส้นต้องเป็นเลขหนึ่ง ข้างล่าง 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 หรือข้างบนก็ได้นะ แต่ครูพูดข้างล่างก่อนนะฮะ ข้างล่าง ต้องเป็นเลขศูนย์ให้ได้ ทีนี้การดำเนินการตามแถวนะครับ ตามหลักเนี่ย ในการทำมีขั้นตอนในการทำคุณต้องดูทีละหลัก หลักที่หนึ่งข้างบนสุดเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วยัง ถ้าเป็นหนึ่งแล้วโอเค คุณทำให้ ตัวเลขที่อยู่ข้างล่างมันเป็นศูนย์ให้ได้ ซึ่งปรากฏว่าเป็นหนึ่งแล้ว นักเรียนก็เปลี่ยนแค่แถวสองกับแถวสาม โดยใช้แถวหนึ่งเป็นหลักในการเปลี่ยน นะครับ หนูก็ดูแล เอาอะไรคูณว่าคูณแถวหนึ่งว่าบวกกับตรงนี้เราจะเป็นศูนย์ ก็มีเลขเดียวฮะ เลขหนึ่งคูณนี้บวกนี้ถึงจะเป็นศูนย์ ก็จัดการ ต้องเขียนนะไม่เขียนเดี๋ยวงงนะครับ แถวที่สามทำไงให้เป็นศูนย์ ก็เอาลบสองคูณนะ แล้วบวกกันเนี้ยถึงจะเป็นศูนย์ ก็เขียน แล้วก็ทำไปนะครับ สุดท้ายหลักที่หนึ่งเสร็จ คุณมาดูหลักที่สอง พอหลักที่สองเนี่ยโอเคละ หลักที่สองตรงเนี้ยแนวเส้นเนี้ยเลขตรงแนวเส้น เออเป็นหนึ่งแล้ว ไม่ต้องทำแล้วนะครับ เพราะมันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ทีนี้ทำให้ข้างล่าง ทำให้ข้างล่างนะครับ เป็นศูนย์ให้ได้ ข้างบนก็ได้ครับ หรือข้างล่างก็ได้ แต่นี่ครูให้ข้างล่างก่อน เพราะครูจะทำให้เลขทั้งหมดที่อยู่ข้างล่างแนวเส้นเป็นศูนย์ให้หมดเลย ทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ครับ ก็เปลี่ยนแถวสามครับ โดยใช้แถวที่สองเป็นหลักในการเปลี่ยน นะครับ แถวที่เป็นหลักในการเปลี่ยนต้องเป็นแถวที่มีเลขหนึ่งอยู่แบบเนี้ย นะฮะ ก็จัดการได้เป็นอย่างนี้ ได้เป็นอย่างนี้ก็แปลงเลยครับ ระบบสมการแรกกับระบบสมการที่ได้จากการดำเนินการตามแถวตามหลัก เขาจะบอกว่าสองระบบสมการนี้สมมูลกันนะครับ นี่คือเครื่องหมายสมมูล นะครับนี่คือเครื่องหมายสมมูล สมมูลกันก็คือมันไปในทางเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณได้ค่า x ค่า y ค่า z จากระบบสมการนั้น มันก็คือค่า x ค่า y ค่า z ที่เป็นค่าของระบบสมการนี้เหมือนกัน เพราะสองอันนี้สมมูลกันนะครับ นี่คือการแก้ระบบสมการนะครับ โดยใช้การดำเนินการตามแถวตามหลักในแมทริกซ์เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำ